สวัสดีค่ะพี่น้อง มาอีกแล้วจ้ามาพ้อกับช่องยายเพ็ญพากินเพลินจ้ะ มื้อนี้ยายสิมาพากินอีหยัง ยามมื้อเช้านี่ก็สวยสวยแล้วล่ะ5 โมงกว่าแล้วยายไปข้างนอกมาจ้ะ ไปข้างนอกมาหิวข้าวกาแฟก็บ่ทันได้กินอีหยังก็บ่ทันได้กินพี่น้อง แล้วไปพ้ออัน สาคูมา สาคูมาแล้วก็ลูกชิ้นมาจ้ะ ลูกชิ้นลูกชิ้นไก่ ลูกชิ้นกุ้ง ลูกชิ้นปลา ได้ไปลาวของกินมาเทิงของหวานเทิงขนมพี่น้องหิวมาหิวมาก็ลาวมาได้จักมันหยังหยังขนมพร้อม ขนมปังจ้ะ กาแฟอีกองค์หนึ่ง กาแฟ ปกติอัน ยายกินกาแฟดำ กินกาแฟดำอย่างเดียวบัดที่นี้มื้อนี้หิวแห้งพี่น้องจักมันหยังมันหยังก็กินซะก่อน หิวมันสิเป็นลมแหม มามา มากิน กินอันใดก่อนน้อมา หิวมาจักมันหยังมันหยังได้ลาวมานี่ลูกชิ้นอันนี้ลูกชิ้นกุ้งจ้ะ นำโหลดมาเด้อมาเด้อพี่น้อง หิวแห้งไปข้างนอกมาฮ้อนฮ้อนมื้อนี้ยายเพ็ญนะ เดี๋ยวสิว่าซะก่อน ยายเพ็ญขอแต่งเซ็กซี่จักหน่อยเด้อมื้อนี้เซ็กซี่เบาๆเนี่ยเพราะว่าอิหยังมันฮ้อนแหม พ่อหน้ายายก็มีแต่ฮ้อนแต่มันฮ้อนอีหลีพี่น้องเอ้ยออกข้างนอกแล่นเขากลับมาบ้านแล้วว่ามันสิซัก แดดก็แดดแห้งคักมื้อนี้ยายขอ เซ็กซี่เบาๆได้นี่ เห็นแขนดำนี่แขนเลี่ยมมากๆเลยมีแต่เหือเนี่ย เนาะ อย่าหัวมันนะพี่น้องมากินลูกชิ้น เห็นมาจ้ะ แซ่บอยู่ ได้ไปธุระมา ขามานั่งรถเมล์กลับมา มาจ้ามามากินลูกชิ้น เจ้าของหวานของข้าวด้วยนี่ผสมกัน สาคู สาคูพี่น้อง เอาสิห่อสู่กิน สาคู บักพริกใส่เนาะ พริกเพิ่นให้น้อยหน่อย เฮาแฮ่งกินเผ็ดเนาะ ฮ้อนหลาย มามาพี่น้อง เอาฮอดบักแครอทมากินกับ เข้ากันบ่เข้ากันก็กินนำมันโลด แต่อีหยังกินง่ายพี่น้อง อันนี้เอ็นไก่ เอ็นไก่จ้ะ เฮ้ย มีคนโทรมา ตัดสายก่อน ไม่บอกโทรมาจ้ะ ตัดสายก่อน สินำกาแฟนำได้บัดนี้ ยายบ่ได้ตัดคลิปเด้อพี่น้อง ตั้งแต่เริ่มต้นจนว่าฮอดจบคลิป 18 นาที 9 นาที 10 นาที ยายก็เอาจบส่ำนั้น ยายตัดคลิปบ่เป็น ยายบ่ได้ตัดคลิป บ่ได้เฟก บ่ได้สร้างอิหยังเลยอยู่ในนี่ กินจั่งใดก็จั่งซั้น ตกก็ตก หล่นก็หล่น ยายตัดคลิปบ่เป็น เอากาแฟจักบาทก่อนเด้อ ยามหิวมาจักสิเอาอีหยังลงก่อนกัน หยังก็ไปพ้อกันอยู่ในท้องแล้วเนาะพี่น้อง ขนมปังจักบาทหนึ่งด้วยบาดนี้ มันสิซักกะซิวก่อน กินมือแล้วเนาะ ใส่มือแล้วเด้อพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือเด้อ กินผู้เดียว กินผู้เดียวดอก มาขนมปัง มาเด้อ มาเด้อ มากิน มากินโฮมกันพี่น้อง มากินนำเขา มากินข้าวนำกัน เจ้านั่งอยู่ข้างนอก ข้อยนั่งอยู่ข้างในนะ มานั่งกินนำกัน มา มา นำมันโหลดเจ้าของหวานของข้าวใส่กัน หิวเนาะซักกะซิ่วแหม ไปข้างนอกซักกะซิ่วโอตาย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 วะ เห็นอีหยังกะลามากกว่า อุ้ยหล่น นี่จ้ะ ม่วน ม่วนละม่วน บ่ค่อยเห็นยากมัน แค่บอกย่านให้ จักนาทีแล้วเนาะ มันสิยาวไปก็สิบ่ตัดให้สิบ่อัดวิดีโอให้ยายซะ ลืมสวัสดีซุหมู่ต่างชาตินำ Hello everyone, come join me in my lunch. Please click and follow me and come like my video clip, please. Thank you. บอกม่วนไปโลดมั่วภาษาอังกฤษไปโลดถือบ่ถือก็ฟังเอาเด้อ Come follow me, please. Click like for me in my video clip. ว่าซ่าน ว่าซั่น <laughs> เฮ้ย ฟังเข้าใจฟังหูเรื่องบ่เนาะฝรั่ง เดาเอาเด้อฟัง You not understand you ก็เดาเอานะว่า I พูดอะไร Try to understand me นะ what I say, because English for me not very well, just little bit. I very well ภาษาอีสาน เอ้ย มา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  come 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 join me. Follow and click like me on my video clip please. I need your follow. จุก หิวคักๆล่ะจุกกินกับบ่ลง โอ้ย จุกนำมันกาแฟนี่ล่ะมากินทักทายพี่น้องซื่อๆคิดฮอด เคยอัดมือได้บ่ได้อัดก็คิดฮอดนอนบ่หลับ ว่ามื้ออื่นนี่สิเอาอีหยังน้อมากินน้ำอันพี่น้องว่าซั่นมันเริ่ม stop อีกแล้วเด้นี่วิดีโอข่อยนี่คันสั่นแค่นี้ก่อนเด้พี่น้องมันสิบ่อัดให้ข่อยมื้อนี้พ้อกันแค่นี้ก่อนเนาะจ้าเนาะสวัสดีจ้า